สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา คลิปนี้จะเป็นสรุปเจ็ดเซียนดังเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องลงให้ทุกคนเลย เพราะว่าบ่มีผู้เข้าจักคน <laughs> เพราะว่าบ่มีผู้จับคู่เข้าจักคนเลยสิลงให้หมดพร้อมกันไปเลย สรุปให้ก่อน1วัน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ holiday เอาไปนอนฝัน เอาไว้แต่ไปนอนแย่งซะก่อน ว่าค่ำคืนนี้สินอนฝันดีบ่สิหรือสิฝันร้ายพรุ่งนี้ค่อยเจอกันลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งเนาะลงให้ก่อน1วันสำหรับแนวทาง7เซียนดังบวกเลขเด่นประจำวัน บวกหลักสิบหลักหน่วยไม่มาสักตัวบ่มาจักโตพ่อแม่พี่น้องค่ะต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ตั้งแต่เฮ็ดมานี่ครั้งนี้ล่ะหลุดคักหลุดแน่หลุดแบบกระจุยหลุดแบบบ่เอิ้นบ่สั่งกันเลย ขอโทษขออภัยหลายๆขอโทษขออภัยหลายๆไปตัววิ่งตัวรูดมีของเลขลับนางฟ้าคนเดียว นอกจากนั้นบ่ไปจักคนพ่อแม่พี่น้องสิเว้าคำใดล่ะจังสิแล้วสิเว้าคำใดจังสิฮอด10นาทีเจ้าว่าข่อยมาดามถามได้นี่เจ้าว่าจังใดเจ้าว่าจังใดพี่น้อง พี่น้องพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย เอ้าว่าจังใดกะกราบขอโทษขออภัยงามๆบนตักพ่อแม่พี่น้องคะบ่เข้าบ่ปังต้องขอกราบขอโทษขออภัยเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเป็นจังใดทางสปป.ลาวสบายดีสปป.ลาวมื้อนี้สิได้ขอบใจเจ้าบ่มื้อนี้เจ้าสิเอามาบ่หกท่านอยู่ข้างบนเจ้าสิเอาหยังมามื้อนี้เจ้าจะเอาอะไรมาบอกค่อยหน่อยนะค่อยมาดามอยากรู้เนาะเอาพ่อแม่พี่น้องค่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเพราะว่าบ่เข้าจักโตเสียงกะสิบ่ปานใดเสียงหัวกะสิบ่มีดีแล้วมาดามติข่อยแฮงอยากไล่อยู่ติบ่มีผู้ใดโทรหามาดามจักคนเป็นจังไดแฟนคลับลูกกันแล้วบาดนี้ว่าบ่มีผู้ใดรักจริงบ่มีผู้ใดโทรหามาปลอบใจกันเลยบ่มีไผมันโทรมาปลอบมกปลอบใจดารามาดามเลยอ้าวบ่เป็นหยังมื้อนี้เว้าหยอกเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อไปคือเก่าล่ะผู้ใดสิไปผู้ใดสิไปนำบ่มื้อนี้หลุดแล้วต้องเข้าเข้าแล้วก็มีหลุดเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่มื้อนี้ไผสิไปมาแม่เกี่ยวก้อยกันเกี่ยวก้อยจับมือกันไปสิพาไปสปป.ลาวอันผู้ลังท่านผู้ลังคนโอ้ยไปฮอดเครื่องทางข่อยระว่างวามลงพะนะว่ามาเป็นตานายเถอะมาดามเจ้าพาข่อยไปอีท่าใดเนาะว่าซั่นอ่านเราก็ได้หัวพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้ตอบเด้อค่ะเด้อคอมเมนต์ยังบ่ทันได้ตอบช่วงนี้มีแขกมาปาร์ตี้บ่อยเนาะเพื่อนจากอันออสเตรเลียเพิ่นมาเที่ยวหา ก็เลยมีปาร์ตี้กันแน่แล้วก็เฮ็ดซ่าแน่จักหน่อยแต่ก็บ่ซ่าลงให้หมดมื้อนี้เพราะว่ามีเวลาเสาร์อาทิตย์เนาะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งในงวดวันที่ 7พรุ่งนี้นะคะลงให้ก่อน1วันสรุป7เซียนดังวันนี้จะเป็นจังใดจะเข้าจะปังจะแตกบ่เนาะ9กับ2นะคะตัววิ่งตัวรูด2ตัว4หาง93 96 23 26เบิ้ลจะเป็น99 22 3ตัว3หาง9 2 3 9 2 6 9 9 2 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่2 3 2 6 3ตัวเน้น2หางเน้นไปที่9 2 6 9 2 3 9 2 6เด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซ่องสุวรรณพ่อแม่พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับซ่องสุวรรณเนาะบ่ผ่านจักตัว จักแม่นผู้ใดเขาแน่บ่งวดก่อนๆหน้านั้น บ่ต้องเบิ่งล่ะประวัติเบิ่งประวัติมือเดียวพ่อแม่พี่น้องรู้กันดีเนาะของไผเดินบ่เดินนะคะอ่ะชอบของผู้ใดจิ้มของผู้นั้นอยากไปกับไผไปกับผู้นั้นเอาใจเจ้าของแม่พ่อแม่พี่น้องค่ะกราบขอโทษขออภัยแทนเซียนนำเนาะเจ็ดเซียนดังบ่ไปจักทันเลย เครื่องบินหักเครื่องลำพะนะ งอปรับบัดนึงใกล้สิฮอดจังไดจังว่า หักวามลงโอ้ยมาสร้างว่าเนาะ สร้างว่าตั้งแต่เฮ็ดมาก็บ่เคยเป็นปานนี้จักเที่ย เจ็ดเซียนดังก็อย่างน้อยต้องเข้าคนหนึ่งหรือสองคนอยู่นะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่อ่ะ ของเอ้า <laughs> เบิ่งดูพ่อแม่พี่น้องเสี่ยวของซ่องสุวรรณเอาล็อกคิกมา โอ้ยคุณมาดาม บ่ผิดบ่แม่นเจ้าอีหลีเนาะ ดีนะที่ยังมองเห็นอยู่อ่ะแคปหน้าจอใหม่พ่อแม่พี่น้องคะซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งเดี๋ยวเริ่มพ่อแม่พี่น้องยับพัดลมกันกันมีเสียงวิวว่า สองทุ่มครึ่งในงวดวันที่7ที่จะถึงวันจันทร์นะคะตัววิ่งตัวรูด6กับ8 2ตัว4หาง62 64 82 84เบิ้ลก็จะเป็น66 88 3ตัว3หาง682 6 8 4 6 6 8 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่82 84 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว684แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณช่องสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาว่างข้างช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มกับบ่ผ่านพ่อแม่พี่น้อง บ่มีผู้ผ่านบ่มีผู้ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเซียนหนุ่มเนาะ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งรัฐบาลไทยให้ไปทางช่องของเซียนหนุ่มเด้อค่ะเด้อเพราะว่าของทางช่องมาดามลงซ่าแน่จักหน่อย เพราะว่างานหลายช่วงนี้รับแขกอยู่ค่ะเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง ในงวดวันจันทร์ที่จะถึงนะคะ2กับ3ตัววิ่งตัวรูด2ตัว4หาง2 3 2 5 3 5 3 6เบิ้ลจะเป็น2 2 3 3 3ตัว3หาง2 3 5 2 3 6 2 3 3เอา2 3 2 2 3 6 2ตัวเน้นไป2หางเน้นที่3 5 3เน้นที่3 5 2 5 3ตัวเน้นหางเดียวมือเดียว2 3 5แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกับขอโทษขออภัยอีกครั้งพ่อแม่พี่น้องคะอ่ะขอบคุณเซียนนมที่ให้ตัวเลขแนวทางมาเนาะ บ่เข้ากะรูดพ่อแม่พี่น้องมีสองอย่างบ่จนกะรวย ขอให้รวยเถอะงวดนี้เนาะ ยังเอามาผิดอีกอยู่ ขอให้รวยเถอะเนาะงวดนี้เนาะไปนำผู้ใดไป ให้ ไปกระจุยเลยคือจัง ฮานอยเนาะฮานอยสุดยอดเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่บ้านนี่ ผู้ใดยังบ่ได้ไปฮานอยเตรียมตัวไปฮานอย ฮานอยมีทุกวันเนาะค่ะเนาะของชอแช่ชายหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อก็ไม่ไป แต่ว่าไปทาง อุบล ไปทางยโสธร ผู้ใดเป็นแฟนคลับ ของซอเชษชัย ชอเชษชัยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง ในงวดวันจันทร์ที่จะถึงนะคะวันนี้วันอาทิตย์ลงให้ก่อน1วัน รูด9กับ1 2ตัว4หาง93 94 13 14เบิ้ลจะเป็น99 11 3ตัว3หาง913 914 991 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่93 94เน้นไปที่93และ14 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว914เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มาเนาะ ของเลขมีที่มา ก็บ่ไปคือกันพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่ามื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขมีที่มาจับตามอง เลขมีที่มาให้มาวันนี้ของล็อกกิกแล้วเอาของเพิ่นไปเสี่ยงไว้เซ้ยพ่อแม่พี่น้อง ก็ย้อนว่าเอาอันคือของเพิ่นออกมาเลี้ยงไว้แล้วจับหน้าจับหลังผิดพลาด ของเลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาในงวดวันที่7นะคะ ตัววิ่งตัวรูด7กับ9 2ตัว4หาง73 74 93 94เบิ้ลก็จะเป็น77 99 3ตัว3หาง793 794 779 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่74 93 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว793แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองแล้วก็กราบขอโทษขออภัยเลขบ่เข้าบ่ปังมื้อนี้มือใหม่เนาะ FC ของเลขมีที่มารู้กันดีอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเพิ่นแฮงถามอยู่ว่าเลขมีที่มาเดือนดีบ่มาดามก็ไปประกาศให้อย่างดีอย่างงามจังได๋จังว่าบ่ไปจักคนมาสร้างเปลี่ยนประท้วงคักเนาะ เอามื้อนี้มือใหม่ไปใหม่มื้อนี้ต้องไปหมดสู่คนคือห้าน้อยเมื่อวานห้าน้อยไปหมดสู่คนพ่อแม่พี่น้องแตก3ตัวก็มี ของล็อกกิ๊กพารวยให้มาขอโทษขออภัยแทนล็อกกิ๊กเนาะ เลขบ่เข้าบ่ปังกะกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องก็ให้แนวทางคือเก่าล่ะค่ะเอาไว้เป็นแนวทางเลขมีเข้าและหลุดเนาะ วิ่ง7กับ8 2ตัว4หาง71 75 72โอ้ย71 78 72 28เบิ้ลจะเป็น77 88 3ตัว2หาง787 872 2ตัวเน้นไป2หางเน้นที่782เอ้ย78แล้วก็72อ่ะแคปหน้าจอ แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครโอ้ ต้องหยุดไว้ไปกินน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิเป็นไอเนาะฝนตกเด้ช่วงนี้รักษาสุขภาพในเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ ฝนตกแล้วก็แดดออกเพิ่นดำหน้าเนาะแต่ว่ามาดามยังบ่ได้ไปมื้อนี้บ่แน่อาจจะออกไปหน้าเพื่อนอยู่เพิ่นดำหน้าเพิ่นชวน ไปกินข้าวเที่ยงว่าซั่นไปนำบ่พ่อแม่พี่น้องค่ะ มีผู้ใดสิไปเบิ่งเพิ่นดำหน้าบ่คือมาดามบ่มาดามไปเบิ่งเพิ่นสิได้บ่ลงน้ำ <laughs> อ่ะเป็นจังไดคุณดารามาดามเจ้าคือเฮ็ดหมู่คักแท้ จังใดให้ต่ำกะดอกกะเดียจังใดจังไปออกสูงคักสูงเนี่ย958เอา957พะนะ79พะนะบนล่างล่าง79 3ตัว958บ่มีจักตัว เป็นจังใดคุณมาดามมื้อนี้เจ้าว่าจังใด ปาดเพื่อนละตั้งใจตั้งท่าใส่เจ้าคักเนาะเพิ่งรุดคักรุดแน่มีงวดนี่พ่อแม่พี่น้องคะ เข้ามาแล้วเหลือแต่วิพากษ์วิจารณ์เนาะบ่แม่นวิพากษ์วิจารณ์ดอกสัมมนาตัวเลขให้ฟังว่าเดือนนี้เข้าติดต่อกัน3งวดติดติด2ครั้งเพิ่นว่า เว้าไทยอย่างดีตกมาลาวอูดลูดเลยบ่แม่นลาวแท้นี่ติเนาะตกมาอีสานบ่ได้ไปลาวมื้อนี้ไผสิไปกับดารามาดามบ่ ยกมือขึ้นแล้วก็คอมเมนต์มาสิเห็นใจคนบัดนี้ล่ะว่าไผรักจริง รักเดียวแน่น รักแท้แน่นอนไผสิเป็น เลขาส่วนตัวของดารามาดามเห็นกันมื้อนี้ล่ะอะมาดามให้วันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง ในงวดวันจันทร์ที่จะถึงนะคะวันที่7วันนี้เป็นวันที่6เนาะค่ะเนาะ2ตัววิ่งรูด8กับ9 2ตัว4หาง38 39 68 69เบิ้ลจะเป็น88 66อุ้ย88 99อุ้ยอย่าลืมเอา66นำเด้อสันเนาะ88 99 2 3ตัว3หาง39 368 3 368 893 839พ่อแม่พี่น้องโอ้ยเว้าของเจ้าของยังผิดอยู่889ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่แม่นเนาะจังซี่ล่ะคนอกหักเป็นลักษณะนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอได้ใครจะตามของดารามาดาม68ตัวเน้น39ตัวเน้น2 3ตัวเน้น2หาง3 6 8 8 3 9เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะไปกับดารามาดาม เป็นจังใดเป็นตะคือบ่พ่อแม่พี่น้องเป็นตะคือไหม เราจะได้ไปเซฮัลโหลกับสาวปปลาวไหม สองทุ่มครึ่งพรุ่งนี้ เป็นจะได้ไปเซฮัลโหลกับสาว ตั้ง ลาวบ่ อ้าวชอบกระจัดพ่อแม่พี่น้องค่ะขัดก็ผ่านเนาะแล้วเบิ่งเลขเด่นประจำวันข่อยมาดามดูล่ะ บ่ไปจักตัวบ่มาจักอันมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องเบิ่งหรอกของเก่าทิ้งไปของใหม่ดีกว่า จัดไปเลขเด่นประจำวันให้วันนี้รูดลาวพัฒนา บ่แม่นรูดดอกให้เด่นพ่อแม่พี่น้องจับคู่ เน้นหลักหน่วย3ตัวนี้จะมาให้เห็น1ตัวถึง2ตัวไหมมื้อนี้มาลุ้นกัน ว่ามื้อวันจันทร์สิมาให้เห็นจักตัวบ่หมู่เจ้าสิไปเที่ยวทางใด วังหันคือบ่เอามาแล้วมาดาม อันเลขสูงๆนี่มันนี่คือมาจังซี่บัดนี้อะ ชอบก็จัดเนาะค่ะเนาะมี8มี9มี0มี8มี9มี0ว่าจะมาให้เห็น1ตัวถึง2ตัวไหม แคปหน้าจอเราไปต่อมาเบิ่งหลัก10หลักหน่วยบัดนี้ผิดหวังอย่างแรง ผู้ใดตามงวดที่ผ่านมาต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกราบงามๆบนตักขอโทษขออภัยบ่เข้าจักโต งวดนี้ไปใหม่มีไผเข็ดไผหลาบหรือยังเนาะอย่าฟ้าวเข็ดอย่าฟ้าวหลาบเด้อเจ็บไม่ต้องจำจำเอาแต่สิ่งดีๆไปเนาะ เลขเด่นประจำวันในงวดวันที่ 7 วันจันทร์ที่จะถึงนะคะลาวพัฒนาเด่นหลักสิบ และเด่นหลักหน่วย เด่นหลักสิบก็จะมี8มี9มี0เด่นหลักหน่วย แป๊บนึงเด้ออันพ่อแม่พี่น้อง อ่ะมาต่อพ่อแม่พี่น้องว่าจะจบแล้วก็ยังบ่จบโทรศัพท์เนาะ อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขเด่นประจำวัน จับคู่ก็จะเป็นอ่ะหลักสิบจะมี9มี8มี9มี0เนาะค่ะเนาะ หลักสิบมี8มี9มี0หลักหน่วยเด่นหลักหน่วยมี3มี6มี9จับคู่ก็จะเป็น83 86 80 93 96 90 03 06 00เอา00พะนะ มันสิเป็น99เด้คุณ มาดามเนาะ โอ้ยมันบ่แม่นตัวนั้นเป็นตัวกลับบ่99 99ต้องอยู่หม่องนี้เด้เนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยคุณมาดามเจ้าคือเป็นจังซั่น99เด้อพ่อแม่พี่น้องมันสิเป็น90เด้นี่อันนี้เนาะ โอ้มันสิเป็น99ว่าสิว่าตาย คุณมาดามเจ้าเอาอีกแล้วเจ้างานเข้าเฮ็ดผิดให้ถูกเถอะเจ้า มันจะเป็น99เนาะค่ะเนาะตัวนี้เนาะ อันนี้ก็สิเป็น09บัด ผิด2ตัวพุ่นตัวนี้พ่อแม่พี่น้อง บ่ผิดบ่แม่นมาดาม คุณมาดาม ใส่หล่ะแนวลบข่อยอยู่ไสเนาะบาดนี้ พี่น้องค่ะ ที่ลบข่อยไปไหน แคปหน้าจอบัดนี้กราบขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ